ถึงบ้านแล้ว ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เฮ้ย ตายแล้วพี่ฟิล์ม นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย ทำไงดีเรา
ทำไรอ่ะ เฮ้ยมานี่เลย จะไปไหนมานี่ก่อนอุ้ยถืออะไรอ่ะอุ้ย มานี่เลยครับนี่เลยครับ
เฮ้ย
ไปไหนมานี
ฟิล์ม อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยกะว่าจะแอบเดินเข้าบ้านซะหน่อย
่ พูดอะไรคนเดียว
นะ ไปก็ได้ไปก็ได้
นี่เลย
หมดดันแผนเรา
อุ้ยซื้ออะไรมาซื้ออะไรมา
อะไรพี่ฟิล์มไม่มีอะไร
อุ้ยกล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรกล่องพัสดุเห็นมันตกอยู่หน้าบ้านก็เลยไปเก็บมา
กล่องอะไรอ่ะ อ๋อฟิล์มสั่งเอาไว้ฟิล์มสั่งเอาไว้ไหน
สั่งอะไรไม่
ทำไมอ่ะ ถ้าเกิดของใครไม่รู้ก็ของฟิล์มไง
โอ้ยพี่ฟิล์มไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกโฟกัสจะไปแล้วเนี่ย
ไปไหนเนี่ยขอดูหน่อย เร็วขอดูหน่อย
เอาไงดีอะทุกคน อ่ะ
ถืออะไรไว้
ให้ดูก็ได้
ไหนไหนถืออะไรไว้
แต่ไม่ให้จับนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ให้จับไง
อ้าวได้มา
อ่ะนี่พี่ฟิล์ม
ดูห้ามจับจับห้ามดูมา
ห้ามจับ
ฮะ
อ่ะจับก็ได้อ่ะจับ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 พอแล้ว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 
หุย ลาบูบู V2 เฮ้ย เฮ้ย ถูกด้วย
ใช่ไงพี่ฟิล์มนี่โฟกัสนะ
<laughs>
ไปซื้อลาบูบูมาใหม่เลยเนี่ยโฟกัสนะเก็บตังค์ทุกวันเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย V2 ซะด้วยอ่ะ อุ้ยอยากแกะจังเลยอ่ะ
อยาก แกะอะไรพี่ฟิล์มนี่ตังโฟกัสโฟกัสก็ต้องเป็นคนแกะสิ
ก็ขอแกะได้ไหมแต่ขอเป็นของโฟกัสไง
ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสจะแกะเอง
คือคิดแผนชั่วร้ายออกแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องหาจังหวะก่อน
โอ้พี่ฟิล์ม โฟกัสเริ่ม <coughs> หิวน้ำแล้วอะเดินทางมาไกลมากเลยเนี่ยงั้นโฟกัสเอาลาบูบูไว้ตรงนี้ก่อนนะแต่พี่ฟิล์ม อย่ายุ่งเด็ดขาดเลยนะถ้าพี่ฟิล์มจับแม้แต่นิดเดียว เจอดีแน่เอาไว้นี่นะอย่านะอย่าให้ขยับนะนี่เล็งก่อนเล็งก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ถ้าขยับนะถ้าขยับนะโดนแน่เดี๋ยวเล็ง ไปกินน้ำก่อนนะพี่ฟิล์ม
โอเค
โอเค อย่ายุ่งนะ
นี่ไงจังหวะของเราเราคิดแผนชั่วร้ายออกแล้วเดี๋ยวเรานะจะแกล้งทำเป็นทายให้ถูกว่าข้างในเนี้ยสีอะไร แล้วพอเราทายถูกเราก็บอกว่าต้องเป็นของเราเฮ้ยให้โฟกัสเล่นเกมความชั่วร้ายว่าแต่เราจะรู้ได้ไงว่าของข้างในมันเป็นสีอะไรอ่ะเราทายให้ถูกนะโฟกัสจะเล่นด้วยไหมนะยังไงดีอ่ะ เฮ้ย คิดแผนในแผนออกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเราจะแกะใต้กล่องแล้วก็เนียนๆไปไม่ให้โฟกัสรู้นะทุกคนแต่เราจะได้รู้ก่อนไงว่าเราจะได้ทายถูกนะทุกคน เราทายถูกปุ๊บ โอ้ย เฮ้ย นี่ไงเราได้การ์ดมาแล้ว <laughs> เป็นสีนี้นี่เองสินะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยไม่ใช่ให้เพื่อนๆทายกันก่อนว่าสีเนี้ยมันสีอะไรถ้าเกิดทายถูกเอาไปเลย ความภาคภูมิใจยังไงล่ะ <laughs> จริงแล้วก็เก็บใส่ไว้ในที่เดิม <laughs>
เอ้ยพี่ฟิล์ม
โอ้ย อะไร
ทำอะไรเนี่ย
ฟิล์มก็นั่งดูเกมไปที่ฟิล์มเล่นเนี่ยฟิล์มกำลังเล่นอยู่
เล่นอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
โอเค มาทุกคนเดี๋ยวกันว่านะเรามาแกะลาบูบูของเรากันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนโฟกัส ฟิล์มมีเกมมาให้เล่น
เกมอะไรอะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าฟิล์มเนี่ยทายถูกว่าลาบูบูตัวนี้สีอะไรอะ ฟิล์มต้องได้ลาบูบูแต่ถ้าฟิล์มทายผิด โฟกัสเอาเงินที่ฟิล์มเก็บสะสมมานานนับหมื่นปีเอาไปซื้อลาบูบูได้15 ล้านตัวเลย
จริงเหรอเฮ้ยดิ
ใช่
จริงนะ
จริง
พูดจริงนะ
จริงแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ได้
ในการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
พี่ฟิล์มนะไม่มีทางทายถูกหรอกว่าลาบูบูในกล่องนี้เป็นสีอะไร
ไหมอะ มา
มางั้นโฟกัสเริ่มแกะนะพี่ฟิล์ม
ได้พี่ขอทายก่อน ฟิล์ม
นี่
ขอทายสี มีกี่สีนะดูหน่อยสิมีกี่สีอุ้ย
เจ็ดสี
มี7 สีมี secret หนึ่งฟิล์มขอทายว่าเป็นตัว สีชมพู
ชมพูเหรอพี่ฟิล์มไม่ใช่ล่ะ
ใช่ ถ้าฟิล์มทายถูกนะฟิล์มขอละกันนะครับ
ก็ได้ก็ได้นี่มั่นใจมากนี่
ฮะ
<laughs> อะไร
ไม่มีอะไร
มาพี่ฟิล์มกับบอสเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า
ได้แต่ถ้าเกิดฟิล์มทายผิดเอาเงินที่ฟิล์มเก็บสะสมมาเอาไปเลย
ถ้าถูกเอาไปเลยนะ ได้มา
แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
แกะไงดี
ก็แกะทางใต้กล่องก็ได้
แกะทาง ใต้กล่องนะ
ใช่ได้เก็บกล่องแบบไว้สวยๆแล้วกัน
ได้ นะ เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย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 
ตื่นเต้นไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันดีกว่าพี่ฟิล์ม
สีอะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะ
ดูก่อนการ์ด โอ้การ์ดอยู่ไหน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูแค่กายก็พอไม่ต้องดูข้างในตัวสีหรอกว่าในตัวสีอะไรอ่ะเป็นยังไงกันนะ
พี่ฟิล์มว่าสีอะไรนะ
สีชมพูมีใครตอบเหมือนฟิล์มบ้างมีใครตอบเหมือนฟิล์มบ้าง
สีชมพู สีชมพูใช่ไหม
ใช่แน่นอน
โอ้ไม่ใช่แน่นอนมาดูมาดูมาดู 1 2 3เฮ้ย
กลับหัว
ถูกแล้ว
<laughs> สีชมพู
สีชมพู
เป็นไงอะเป็นไง อุ๊ยอย่างนี้ก็มีคนเสียลาบูบูให้กับฟิล์มสินะ ถ้าเกิดไม่ว่าอะไรงั้นฟิล์มขอรับลาบูบูของโฟกัสไปดูแลต่อละกันนะ นี่ลาบูบูเทพเป็นไงล่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็หยิบเลยละกันนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะ โฟกัสให้พี่ฟิล์มก็ได้
เมื่อกี้ลาบูบูดิ้นอยากมาอยู่กับฟิล์มไหมเนี่ยโทษทีนะ อันนี้อะไร
ส่งมอบไงส่งมอบลาบูบู โอเคงั้นพี่ฟิล์มก็เอาไปเลยแล้วกัน โฟกัสจะไปแล้ว เสียใจทุกคน
เอามาเร็วๆมาเร็วๆ
ซื้อมาเองแท้ๆ
มาเร็วๆมาเร็วให้การเก็บการดูต่างนะ
งั้นโฟกัสไปเลยนะพี่ฟิล์ม
เสียงดังเกินไปแล้ว
ไปแล้ว
โอเคไป
ลาบูบู
บอกลาแม่คนเก่าสิลูก
อะไรเนี่ย
นี่เลี้ยงเหมือนลูกเลยล่ะบูเป็นไงเฮ้ยไหนๆก็เป็นของเราละขอเปิดดูหน่อยละกันนะว่าเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย นี่มัน ลาบูบูเวอร์ชั่นเก่า ทำไมตอนแรกยังมีถุงอยู่เลยเฮ้ยอะไรก็ไม่มี อย่าบอกนะว่า จังหวะที่เรากระพริบตาไป 0.2 วิเลย 0.2 วิโฟกัสเปลี่ยนของอันเก่ากับอันใหม่ไว้ในกล่องในพริบตาเดียว เฮ้ย โฟกัส
โหเราเสียใจมากเลยอ่ะโดนพี่ฟิล์มแย่งลาบูบูไปซะแล้วได้มาแต่การ์ด แต่ นี่ทุกคน ลาบูบู เราอะนะรู้ทันพี่ฟิล์มเราอะรู้ว่าพี่ฟิล์มอะจะแกล้งเราเราก็เลยไปเอาลาบูบูตัวเก่าเนี่ยใส่เข้าไปในกล่องใหม่แล้วเราก็หยิบลาบูบูตัวใหม่ มาอยู่กับตัวเราไง เป็นไงล่ะพี่ฟิล์มอยากแกล้งโฟกัสก่อนดีนักโดนเอาคืนเลยล่ะนี่มาแล้วงั้นเราว่านะเรามาแกะเลยดีกว่า นี่กำลังโม้แบบดีใจอะอุ้ยฉันได้อยู่ที่ฉันจ้า มาแกะเลยดีกว่าทุกคนรู้ไหม อยากเห็นไหม แกะเลยแล้วกันนะมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว หนึ่ง สอง สามเอ้ย น่ารักมาก
จะแกล้งน้องแต่โดนน้องแกล้งคืน พ่ายแพ้
หุยดูสิน่ารักมากเลยอะตาเป็นหัวใจสีชมพู โอ้ยมือขยับได้ด้วยอะ นี่ทุกคนน่ารักมากเลยอะเดี๋ยวเราว่านะเดี๋ยวเราอะเอาลาบูบูตัวเนี้ยไปเก็บไว้บนห้องก่อนดีกว่านะทุกคนเอาละค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนและถ้าคลิปหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้โฟกัสเนี่ยมาแกล้งอะไรพี่ฟิล์มนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน